สวัสดีครับร้านอัลติเมทนะครับ วันนี้เรามาชมตัวชุดหุ้มเบาะ Toyota Vigo นะครับ 4 ประตู อันนี้จะเป็นหนังสีครีมล้วน ด้ายสีครีมนะครับ หนังเกรดพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับ เป็น มีลายหนังชัดเจนแบบนี้เลย สวยงามนะครับ มีร่องแล้วก็ตัวแบบโซฟาก็มาพร้อมใยสังเคราะห์คุณภาพสูงครับ ก็นั่งแล้วจะนิ่มขึ้นนะครับ เหมาะกับคนที่นั่งเบาะเดิมแล้วมีปัญหานะครับ นั่งแล้วปวดหลังจมลึกยุบลองชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาได้ ช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เลย หนังสีครีมนะครับ เข้ากับตัวรถเลย ขาวเนียนโบ๊ะเลย ข้างหลังก็จะมีกระเป๋าให้ทั้งคู่นะครับ อันนี้หัวหมอนกลางจะมีเป็น Toyota รุ่นปี 2012-2013 นะครับ ก็จะมี ตัวนี้เข้ามางานตัดตรงรุ่นมีให้ครบหมดนะครับ ข้างหลังก็เสริมแบบนี้เลย หนังสีครีมสวยงามนะครับสำหรับคนที่ชอบคลีนคลีนเนียนๆนะ เนียนกริบเนียนกริบ ท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ปกติก็ตามที่แจ้งเลยจะมีเป็นรถ ตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมานะครับ เราจะมีแบบในการตัดเย็บงานเข้ารูปสวยงามแบบนี้ แบบนี้เลยตะเข็บสวยๆแบบนี้เข้ารูปไม่ได้หลอกลวงขอบคุณครับ